Beautifully done.
สเตอร์ลิงวางด้วย ขวาลูกนี้ไม่ถึงเมนดี้เอาครับลูกนี้แม่มากลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงกลางมีซินวาหยอดไปหน้าประตูให้
Sterling plays it in. And he's got the ball, he's got the space.
เมนดี้ลูกนี้โดนดึงแม่ลูกตรงกลางมีเตลมองจ่ายตัดไปที่ปาเอ็ดคืนมาให้
Striding forward, facing goal. This sent him sprawling.
อ้าวแล้วยังไงครับลูกนี้เค วินเดอบอย
Oh, the whistle's gone, what's he given?
เหมือนไปปั๊มกันแล้วผู้ตัดสินชี้เหมือนจะ
And that really is the last thing they
เป็นจุดโทษ ครับโอ้โหเป็นจุดโทษจริงๆครับเจมี่วาร์ดี้จะยิงจุดโทษให้เลสเตอร์
Sorry ass DJ.
Playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาชมแม ตช์จำลองเกมพรีเมียร์ ลีก
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
แมนเชส เตอร์ซิตี้ ครับวันนี้ พบกับทาง ด้านเลสเตอร์ซิตี้
Surely must be.
เป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีก
Well, this
สัปดาห์ ที่ 3 นะ
really is a great venue.
ครับของฤดูกาล
It adds so much character to every game it stages.
2020 ถึง 2021 คู่นี้จะมีเกมลงเตะกันจริงๆครับ วันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนนี้นะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ
Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who can thoroughly enjoy it.
ท่านผู้ชมที่ เป็นแฟน ของทั้ง สองทีม ก็ไป
Well, under normal circumstances,
รอติดตามรับชมแมตช์จริงๆกันได้นะ
this is a massive matchup, and I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
ครับ ก็ เป็นโปรแกรมสัปดาห์ที่ 3 ครับของเกม
In my experience, if the opposition go at it full tilt,
พรีเมียร์ลีก ฤดูกาลใหม่
then you have to reciprocate.
นี่เป็นรายชื่อนักเตะ
We like to see excitement and be entertained, but if it does go down the serious route, there'll still be lots to enjoy.
ของ เลสเตอร์ซิตี้ครับ มาใน ระบบ 4-3-2-1 นะ ครับ อีกสักครู่ครับครึ่งแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ เอาละครับครึ่ง แรก
So it's down to business here.
เริ่มขึ้นแล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ
Yeah, Riyad Mahrez.
ไควอลเกอร์ออกไปให้เมนดี้
He's one of the best dribblers around, Peter, with such delicate close control and
โฟ เดน เควินเด อะบอย คืนมาที่เดอะบอยครั้งหนึ่งตรง
wonderful balance.
กลางมีโฟ
He can finish with the best of them too, so I wouldn't be surprised to see him score
เดนยืน อยู่ ลองเปิดไปข้างหน้าไม่มีใคร ครับ
a few cracking individual efforts for this team.
เลสเตอร์ซิตี้เอาบอล มาเก็บ
He loves to move in from that right flank and unleash with his left foot.
ไว้ครับ โซยุนคูโยนมาให้ตรงกลางเปเรส
Well, quite no argument from me on that one.
จ่ายไปติดบล็อกของด้านแมนซิตี้ครับ
Laporte. De Bruyne.
แมนซิตี้เก็บบอลมาจะบุกทางฝั่งซ้าย
Sterling. Mondi.
เมนดี้เข้ามาที่ซินวา
Bernardo Silva.
แบร์นันโดซินวาออกไป ที่เควินเดอะบอย
De Bruyne. Bernardo Silva.
เหมือนจะยังไม่เล่นเกมนะครับทางด้านแมนซิตี้
Mondi.
ยังถ่ายบอลกันไปมาครับ โฟเดนให้ มาที่ซินวา
Bernardo Silva.
โฟเดนให้ไปที่เคซุสโดน
Hoists it forward. A real chance to break.
เลสเตอร์ซิตี้ครับดักเอาบอลมาได้แต่ก็ยัง
Foden just wouldn't be beaten there.
ไปเอาบอลมาได้คืนครับทางด้าน แมนซิตี้
Mondi.
แมนดี้ โอ้ตอนนี้เน้นไปทางซ้ายเลยครับทางด้าน
And it's Sterling.
แมนซิตี้แล้วยอดมาให้ลาฮิมสเตอร์ลิงลูกนี้เปิดไปติดบล็อกครับ
He's looked long this time. He's got options out wide. Deflected behind for a corner kick.
เป็นเตะมุมของแมนซิตี้ครับ มีมาเลสครับ ยืน จะโยนเลยไหม
Mahrez with the short one.
ไม่โยนครับเล่นกับสเตอร์ลิงสั้นๆสเตอร์ลิงวางด้วย
Beautifully done.
ขวาลูกนี้ไม่ถึงแมนดี้
Sterling plays it in. And
เอาครับลูกนี้แม่มาเลสมีโอกาสสับครับ
oh, fine stop from the keeper.
แต่ชไม เคิลก็รับสบายครับลูกไม่ได้แรงอะไรครับ
Mahrez sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ปาเอ็ด เลสเตอร์จะทำเกมสวนบุกขึ้นมาครับ จ่าย ไม่ดีครับ
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to runners.
โดนแมนซิตี้ ดักเอาบอลไว้ได้ ครับ ฟิลโฟเดน
Makes for some terrific movement.
ซินวา
Does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to stretch them out.
โฟเดนอีกครั้งหนึ่ง แบร์นาโดซินวาออกไปที่ เควินเดอบอย ลาฮินสเตอร์ลิง
It's a good foot in there.
โดนลุมส่องแต่ยัง ได้อยู่ครับลาฮินสเตอร์ลิงเข้าขวาลองยิงลูกนี้มาหาติดบล็อกครับแบร์นาโดซินวาให้ไปที่โฟเดน
It's a loose ball. Foden. And it's Mendy.
แมนดี้ออกไปที่เควินเดอบอย กลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงกลางมีซินวาหยอดไปหน้าประตูให้
He's got the ball, he's got the space.
เมนดี้ลูกนี้โดนดึงแน่รู้สินไม่ได้ ว่าอะไรครับ
Referee has just said play on.
โอ้โหนึกว่าจะได้จุดโทษแล้วครับ แหม ผู้ตัดสินก็ใจแข็งเหลือเกินครับไม่เป่าให้
Back.
จุดโทษแมนซิตี้ครับ จังหวะเมื่อสักครู่
Perez.
เอาครับเลสเตอร์จะทำเกมสวนกลับขึ้นมาครับ
Perez is making a foray down the right.
ไปเลส เล่นกับปาเอ็ด หยอด ขึ้นมา
Looks to clip it forward.
ลูกนี้แม่ไม่ถึงครับไอมิ ลิก
Is there to heave it away.
เป็นทางด้านคริสเตียนฟุกนะครับเมื่อสักครู่มาคริสเตียนฟุกครับจะโยนมุมให้เลสเตอร์ซิตี้ครับ จะโยนไป ในกรอบเขตโทษเลยครับ
Away from immediate danger.
โดนกองหลังของแมนซิตี้โขกทิ้งเข้ามา แฮร์รี่บาน ปาเอ็ด ดีลมองลูกล้มตัวกวาด โดนแมนซิตี้ตัดบอลแล้วจะสวนกลับครับมาเลสโยนไปให้ทางด้านเคซุสลูกนี้ลึกเกินไปครับ
Mahrez. Mahrez takes the long option.
เจอกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้
Barnes.
บงทิ้งออกมาครับแต่ละมองให้ไปที่ฮาวิบาน
That is terrific skill.
ฮาวิบาน มองเข้าใน ยังวนอยู่นะครับหา
There are a few waiting for it.
จังหวะเปิด เพื่อนต้องเปิดเข้าไปครับมา
Barnes delivers.
ฝืนเปิดไปหน่อยครับทางด้านฮาวิบาน
Danger averted for now.
เอาแล้วลูกนี้แม่มาเลสทำบอลลั่นออกไปเฉยครับ โอ้โหเสียจังหวะไปเลยครับคริสเตียนฟุก
It'll be a throw-in.
ก็ไม่เข้าใจจังหวะนี้ ไคลวอลเกอร์ครับ
Mahrez.
ไคลวอลเกอร์อีกครั้งหนึ่ง เข้าไปตรงกลางครับลาปอส
Laporte.
โฟเดนออกไปที่เควินเดอะบอย
Foden.
เดอะบอยมองหาเพื่อนครับตรงข้างในมี ฟิลโฟเดน เล่นกัน 2คนครับเดอะบอยกับโฟเดนเวลาในเกม
De Bruyne. Foden.
ใกล้จะจบครึ่งแรกแล้วครับยัง 0-0 อยู่นะครับ
Bernardo Silva.
ลูกนี้มีจังหวะบุกเข้าไปโดนลุมแย่งแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ
Sides have drawn blanks.
เสมอกัน 0-0ครับทำอะไรกันไม่ได้เดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ
Times.
กลับมาชม ในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่ที่0-0นะครับ ยัง ไม่มีสกอร์ครับ กลับมาชมในเกมครึ่งหลังกันครับ เลสเตอร์ซิตี้พา ขึ้นมาทางซ้ายครับตรงกลางมีเตเลมองจ่ายตัดไปที่ปาเอ็ดคืนมาให้ อ้าวแล้วยังไงครับลูกนี้เควินเดอบอย เหมือนไปปั๊มกันแล้วผู้ตัดสินชี้เหมือนจะเป็นจุดโทษครับโอ้โหเควินเดอบอยไม่เห็นด้วยครับตรงนี้ ต้องเข้าไปขอคำอธิบายครับว่ายังไงครับอาจารย์ ต้องดูภาพช้าครับ นี่ครับเควินเดอบอยเหมือนจะย่ำไปที่หลังเท้าด้วยหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นจุดโทษของเลสเตอร์แล้วครับอย่างนี้ โอ้โหเป็นจุดโทษจริงๆครับเจมี่วาร์ดี้จะยิงจุดโทษให้เลสเตอร์ขึ้นนำ 1-0 ครับอย่างนี้แม่ไม่เหลือครับ เจมี่วาร์ดี้ครับซัดขึ้นนำให้กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้วครับออกนำ แมนซิตี้ 1-0 ครับ ยิงได้เด็ดขาดจริงๆครับเจมี่วาร์ดี้ กองหน้าตัวเก่าของทางด้านเลสเตอร์ครับ มาชมภาพช้าครับเล็งไปทางขวาครับแล้วก็ยิงโด่งครับ ทางด้าน เอเดอร์สันก็ เหมือนจะพุ่งช้าไปหน่อยครับ นี่ครับไปเล่นทางครับ เลือกมุมสูงเลยนะครับ 1-0 ครับ ในนาทีที่ 51 ครับ มีสกอร์แล้วนะครับครึ่งหลัง เอาครับมาดูเจ้าถิ่นอย่างเรือใบสีฟ้าครับ แมนซิตี้จะ ยอมให้ ทีมเยือนอย่าง เลสเตอร์จะบุกมาเอาแต้มกลับไปได้หรือเปล่าครับ เอาครับทำเกมบุกขึ้นมาครับทางด้านขวา คายวอลเกอร์ให้มาที่ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนใช้หลังพิงนิดนึงเอ็นดีดียังแซะอยู่ครับ คืนมาที่เควินเดอบอย เดอบอยให้ไปที่สเตอร์ลิง ซิลวา ไบนันโดซิลวายังแข็งอยู่แล้วก็จะผ่าวงล้อมลูกนี้เอาครับฟิลโฟเดนสเตอร์ลิง ให้มาที่เควินเดอบอย เดอบอยครั้งหนึ่ง ทางซ้ายมีสเตอร์ลิงดีดคืนกลับไปแล้วจ่ายตัดลูกนี้โอ้โหฝืนจ่ายมากไปนิดนึงครับ ทางด้านเควินเดอบอย โดเลสเตอร์ดักบอลเอาไว้ได้ครับแล้วเอาบอลมาคลองเลยครับ แล้วก็ ไม่เร่งครับ ออกไปที่ฮาวิบาน ตีเลอมอง จ่ายลูกนี้ติดครับ
The growing danger.
บุกขึ้นมาใหม่ครับแมนซิตี้ลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับผู้ตัดสินยังไม่เป่าให้เห็นเป็นลูกได้เปรียบของแมนซิตี้ด้วยครับเอาครับเคซุส ซินวาให้ไปที่คายวอลเกอร์ ทางขวาสุดมีริยัตมาเลส ตรงกลางยังว่างครับยังได้อยู่2คนครับ ตรงกลางมีครับยังไม่ให้ครับวอลเกอร์คืนหลังมา ซินวาที่ปาเอ็ดโฟเดน มาเลสหาจังหวะโยนไปให้เพื่อน แล้วคายวอลเกอร์โอ้โหวิ่งแล้วทำบอลลั่นเอาไปเองครับแม่ ลูกนี้ ต้องเสียจังหวะบุกไปเลยครับ ครับเลสเตอร์จะทำเกมสวนกลับขึ้นมาครับทางซ้าย เจมี่วาร์ดี้ ให้ไปที่ตีละมองเอาจ่ายทะลุมาลูกนี้ได้ไหมครับแล้วซัดลูกนี้โอ้โหแม่ ถากเสาไกลไป ไม่เยอะครับต้องดูจากมุมกล้องตรงนี้ครับ นี่ครับจังหวะจ่ายนี้ตัดหลังเลยครับโอ้โหแล้วยิงน่าจะหักมากเกินไปครับ หลุดเสาออกไปนิดเดียวครับ เกือบจะเป็น 2-0 ครับแม่ ยัง 1-0 อยู่นะครับเลสเตอร์ซิตี้ยังนำอยู่ นาทีที่ 78 ครับเวลาในเกม ดูเหมือน แมนซิตี้ก็จะเร่งเกมขึ้นมาเรื่อยๆครับ แมนดี้ลูกหูลูกนี้เควิน เดอบรอยน์จะเปิดขวางผนังติดบล็อก ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ ยังหาช่องเจาะไม่ได้ครับเพื่อนต้องขยับให้นะครับ ฟิลโฟเดนออกไปที่มาเลสมงชงคืนมาที่ซินวาดีดสายก้อยออกไปทางขวาเอาครับได้จังหวะเปิดไหมลูกนี้เปิดเข้ามา ถึงครับ โดนนั่นโซยุนคูครับมงทิ้งมา ฟิลโฟเดนหยอดไปลุ้นหน้าประตูเอาเคซุสตีลังกาลูกนี้ กดไม่ลงครับแม่กาเบรียลเคซุสครับ จักรยานอากาศครับแต่ว่ากดไม่ลง มาดูภาพช้าชัดๆมุมกล้องตรงนี้ครับ นี่ครับเหมือนจะปริ้นออกไปครับแม่เสียดายครับ กาเบรียลเคซุสนะครับ เวลาในเกมตอนนี้ 87 นาทีแล้วครับช่วงท้ายๆเกมแล้วครับต้องดูว่า แมนซิตี้จะโหมได้หรือเปล่าครับ เมนดี้ โฟเดน ต้องรีบแล้วครับทางด้านแมนซิตี้ ไคลวอลเกอร์ มาเลสริยัตมาเลสให้คืนไปที่วอลเกอร์โยนมาให้มาเลสอีกครั้งหนึ่งจะได้จังหวะเปิดมาลุ้นลูกสุดท้ายลูกนี้ได้โคโอ้โหกดไม่ลงครับ แม่ เอาผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ เป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับบุกมาเอาชนะแมนซิตี้ไปได้1-0 จากจุดโทษของเจมี่วาร์ดี้ครับนาทีที่ 51 ก็เล่นกันสนุกครับทั้งสองทีม
So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage.
นี่ก็ เป็น ไฮไลท์ทั้งหมดของเกมวันนี้นะครับ
A very good evening.
ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิป พากย์เกมฟุตบอลแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ยังไงก็ ต้องขอฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามรับชมได้เลยนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ